ค่ะ ค่ะแม่เอี้ยงชาแนลวันนี้ก็ มาดูอะไรคะ ทางขวามือก็คือสวนยางนะคะสวนยางซึ่งก็เป็นพืชเศรษฐกิจของภาคใต้ที่เราก็เห็นมานะก็คือเอ๊ะทำไมถึงมาที่นี่นี่นะคะเคยแม่เอี้ยงเองก็จะเห็นเขาเรียกว่าขี้ยางหรือว่ายางพารานะ ถ้าใครมาที่นี่เห็นมันคืออะไรไม่ได้มาเที่ยวสวนยางเฉยๆนะคะมาเจอทางซ้ายมือมาเจอร้านกาแฟเทพมากเขาบอกเป็นร้านใช่ร้านกาแฟไหม A.G Aston Gilbert เมื่อกี้แอบดูเอ๊ะมันแปลว่าอะไร AG นี่ก็คือเขาบอกเป็นชื่อย่อ Aston นี่เป็นยี่ห้อรถ Gilbert นี่ไปเจอคำมาแล้วเอามารวมกันเจ้าของนะคะเป็นหนุ่มน้อยนะคะที่จบมาจากเมลเบิร์น นะคะเดินมาทางนี้มาเจอกับอ้าวมาจากไหนกันจ้ามาจากไหนกันมาจากไหนคะ
ค่ะ
มาจากไหนคะเท่าแก่มาจากไหน
มาจาก จังหวัดนครศรีธรรมราช
เหรออยู่ในเมืองเหรอคะ
<laughs> ในเมืองค่ะ
แล้วมายังไงเนี่ยมากันกี่คน
ค่ะ สี่คนค่ะสี่คนค่ะ
4 คนนะคะอ๋อเป็นยังไงบ้างกาแฟรสชาติ
อืม กาแฟอร่อยนะคะพี่แล้วเขาพยายามใช้
อร่อย อ่ะ
วัตถุดิบในจังหวัดอย่างเช่น น้ำมังคุด
อ๋อ
อ่าช็อกโกแลตก็เป็นของท่าศาลาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะ อ๋อพยายามใช้ผลิตภัณฑ์
ใช้วัตถุดิบในจังหวัดใช่
วัตถุดิบในนครนะคะ
ค่ะ
ไปสนับสนุนคนนครไปด้วย
รสชาติดีใช่ใช่ค่ะมีผสม
รสชาติดีนะประเดี๋ยวเราไปลิ้มลองความอร่อยกันว่ามันมีอะไรบ้าง
มะพร้าว ใช่ใช่ ลองดูค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เข้ามาถึงปั๊บเราก็จะเห็นกระจกโดยรอบเลยนะคะถ้าถ่ายรูปเราก็ดูเห็นเราในกระจกแล้วหลายคนก็จะถ่ายรูปมองมานะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดเห็นกระจก เข้ามาเนี่ยนอกจากเห็นเราแล้วจะเห็นสวนยางด้วย นั่งตรงไหนก็เห็นสวนยาง นะคะนั่งข้างในข้างในก็เป็นห้องกระจกก็เห็นยางนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ใบไม้มันยังเต็มหรือช่วงที่ใบไม้ของยางพาราร่วงก็ยังเห็นความสวยงามอยู่นะคะมาดูด้านนี้ นี่ บรรยากาศนะคะ เอาละค่ะง่ายๆชิวๆวัยรุ่นจะชอบนะคะมากินกาแฟกินโกโก้นั่งดูลมชมวิวดูต้นยางพารานะคะ บางคนถ้าเพื่อนเรามาจากทางกรุงเทพอะไรเขาอาจจะไม่เคยเห็นสวนยางก็น่าสนใจนะพาเขามาเที่ยวได้นะ จ้ะมาดูสิคะข้างใน เอาเลยมาเดินมานะคะนี่จะรอบล้อมไปด้วยกระจกหมดนะคะกระจก ทางนี้ก็กระจก แล้วก็ยังมีโซนที่ขึ้นข้างบนได้อีกนี่ก็กระจกมาเห็นเอ้าดูแม่เอี้ยงในกระจกสวยไหมเนี่ย สวยไหม ครับ เอาไปวางเอามาเลยได้แล้วเหรอครับไอ้นี่คือน้ำอะไรวะเนี่ย น้ำสับปะรดแล้วก็มีผลไม้อะไรรวมหลายๆอย่างนะคะเขาบอกว่าอร่อย นี่ โอกาซัง โอกาซังมาจากไหน come from Japan Japan <laughs> โอเค อร่อยไหมโออิชิ อร่อยอร่อยโออิชิ อร่อย <laughs> ซาเอ ซาเออร่อยไหม เออ อร่อยโออิชิ เอาละครับตีจัง
おいしい。
โออิชิมันคืออะไร
何これ
一緒。
เหมือนกัน
เหมือนกันไม่รู้เรียกอะไรเนี่ยมีอะไรบ้างในนี้
เวฟวิ่ง
เว
เวฟวิ่ง
ฟวิ่งมีอะไรบ้างในนี้จ๊ะ
น้ำสับปะรด
น้ำสับปะรด
ยูสึ
อ่าฮะ
น้ำมะพร้าว แล้วก็ ราดกับวิปครีมแล้วก็โรยกับมะพร้าวคั่ว
แล้วที่น้องแอมกินคือ
กาแฟลาเต้
ไม่มากินแบบว่าท่ามกลางธรรมชาตินะคะบางคนไม่ชอบนั่งห้องแอร์ก็จะมานั่งกินดูอะไรอ่ะสวนยางมาชมสวนยางได้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะน่าสนใจดูทุกคนหันหน้าไปทางนู้น นี่ ทาคุยะ มาต้องหัน ซาเอะ หันมาแล้ว โอ้โห หุ่นดีสวยค่ะสวย <laughs>